สวัสดีค่ะ
หลับมาเลยสวัสดีครับ เกือบแหกโค้ง
ลงมาก่อนค่ะเป๊กลงมาก่อนมาก่อนเท้าขาขาซ้ายขวาตามขวาตามขวาตาม นิ่งๆค่ะนิ่งๆนิ่งๆ
เชอรี่จ๋าขอพี่จุ๊บ
อย่าทำแบบนี้อายเขาคนนิดเดียว ดีๆนะอย่านะอย่านะ อย่า ใส่มือเลยใส่มือดีมาก
เป็นใคร มีแฟนหน้าตางี้ก็อยากจะอ้วกธรรมดาแหละ
ดีค่ะดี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 โอ้ย
ให้หนูช่วยอะไรไหมคะ
ออกก็ดีนะคะบังเอิญว่าเขา เป๊กเขาไปเล่นคอนเสิร์ตมาค่ะแล้วฉลองกันนิดนึง
ใช่ใช่ไปจริงๆด้วย
ก็เป๊กสิคะเห็นเป็นใครล่ะคะ ถามจริงว่ารู้จักเขาจริงเหรอ
ใช่ค่ะหนูชอบเขามากเลย พี่เป๊กช่วยร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
มันเป็นอย่างนี้ยักยักมันเป็นยัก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 จังซี่มันต้องสอนจังซี่มันสอนจังซี่มันต้องสอน
สอน
นี่เหรอเป๊ก
โอ้ยอย่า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 แบบนี้คนเขามอง
ไปหิวมาจากไหน
ไม่ใช่เพลงนี้ค่ะเพลงที่ฮิตๆนะคะ
ได้มีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้าไม่มีแพนด้ามีแพนด้าว่าน่ารักผมที่ชอบอยากเห็นอยากสัมผัสมีตัวเป็นๆอยากจะเห็น
โอ้ย พอแล้วครับ
อ้าว
นี่จะตลกกันถึงไหนแล้วครับเนี่ย
แต่อย่าบอกนะว่าแพนด้าเขาไม่ฮิตน่ะ
ผมข้างใครคุณเป๊กเขามากแล้วมันร้องหมีแพนด้ายังไงครับเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
เพลงอะไรนะแนนเพลงอะไรนะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวหนูร้องให้ฟังนะคะเผื่อพี่จะนึกออก
อ่ะลองสิ
ไม่มี
ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด
นี่น้องน้องมั่นใจเหรอเนี่ยว่าน้องร้องเพลงพี่อยู่ หน้าตาก็ขี้เหร่ เสียงร้องก็ขี้เหร่ ไม่เหมือนแฟนพี่เลย
โอ้โหถ้านี่ขี้เหร่นี่ขี้สองเหล่แล้วครับเนี่ย
ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อใด
ลองถอนให้น้องเขาดูหน่อยสิ
เป๊กคะเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวขอโทษนะครับ
อะไรคะ
คือตกลงแล้วคุณเป็นอะไรกันแน่ครับเนี่ย
ยืนจับมือกอดแข้งกอดขาอันนี้เป็นอะไรกันคะ
คนใช้เหรอครับ
เป็นแฟนค่ะ
เป็นแฟน
ทำไมเหรอคะ ไม่เหมาะกันเหรอ
พี่เป๊กมีแฟนเหรอคะ
ไม่แต่ว่าอย่าเพิ่งนอกเรื่องเลย ยินดีค่ะเป๊กยินดีค่ะ ฉันฝากเป๊กแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องอะไรมากแค่ให้เขายืนนิ่งๆนะก็เขามึนๆนิดนึงเดี๋ยวฉันมาฉันไปก่อนนะ โอเคนะ
แนนพี่ว่าไปหาผ้าเย็นมาสักผืนหนึ่งเอามาให้คุณเป๊กเช็ดหน้าแล้วก็น้ำขิงร้อนๆสักถ้วยหนึ่งให้คุณเป๊กดื่มเผื่อ จะฟื้นขึ้นมามั่งโดนยาแน่ๆเลยเนี่ยพี่ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นแฟนกันน่ะ
ชิมหน้าเลยอ่ะพี่ลง
เป็นไงครับ ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นแล้วครับ เองก็ต้องขอบคุณนะครับคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับที่ช่วยผมไว้นะครับ
โอ้ไม่เป็นไรแล้วครับมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วครับ
ผมมึนมากนะครับเหมือนใครเอายาอะไรมาให้ผมกินนะครับผม
แล้วไม่มีผิดเลยว่าคุณต้องโดนมอมยา
แต่ว่าตอนนี้ผมดีขึ้นแล้วครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับ
แล้วคุณจะขับรถไหวหรือเปล่าเนี่ย
ได้ครับ
มาแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเข้าห้องน้ำแล้วไม่ได้กด
ผมจะมาบอกอีก
รอนานใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
อะไรอะ
หญิงหน้าหมอนี่คือใครครับ
เป๊กคะเชอรี่เอง นี่อย่าบอกนะว่าจะอำกันอีกแล้วอำกันอีกแล้วเชอรี่
เขารู้หมดแล้ว
รู้อะไร
มอมยาเขาใช่ไหม
อ๋อคุณใช่ไหมที่มอมยาผม
เปล่านะ ไม่ได้ทำด้วย ก็ไปดูคอนเสิร์ตไงก็เต้นเต้นแล้วเป๊กก็เข้ามาหาเชอรี่เองนะ แล้วก็ ยังหอมเชอรี่ด้วยอ่ะเนี่ยหน้าช้ำหมดแล้วอ่ะ
นี่
อย่าทำแบบนั้นเหมือนรังเกียจ
ไม่รู้อีกครับ
ถ้าผมหอมคุณนะผมหอมตูดลิงดีกว่าอีก
ได้
แยกแยะแยกแยะด้วยเชอรี่เชอรี่เชอรี่เป็นของเป๊กแล้วนะ
เฮ้ย รีบไปเนี่ยผมฟ้องตำรวจแน่
อะไรนะ
ฟ้องตำรวจ
ฟ้องตำรวจ ไม่นะเชอรี่ไม่ได้เชอรี่
ไป ไปกับผมนี่
ผมขี่
หลังปั๊มไป
10 ล้อจอดหลายครั้งไปแล้ว
เป๊กจ๋าเป๊ก
จะไปนอน
เป็นงานที่ครั้งแรกด้วยนะผมว่าน่าจะมีครั้งต่อไป
เขาเรียกว่าอะไรความสามารถรอบด้าน
รอบด้านครับ
ร้องเพลงก็เพราะเล่นละครก็เก่งเคยคิดอยากมีแฟนไหม
ไม่เกี่ยว
ตั้งแต่เล่นมาชอบฉากไหนมาก
ชอบใช่ครับชอบฉากไหนครับ
แน่นอนก็ชอบฉากที่เล่นกับพี่ตุ๊กกี้ครับ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ไปคุยเขามาก
โอ้ไหลที่หลุดเอา
คือถ้าเป็นแขกรับเชิญเป็นผู้หญิงน่ะจะชอบว่าชอบเล่นกับพี่โหน่งที่เล่นพี่บอยกับพี่ตุ๊กกี้แต่ถ้าเป็นผู้ชายพี่กวาดเรียบหมด
ก็ดีครับ
เพื่อนๆขอแบบขอลายเซ็น
ขอลายเซ็นด้วยเหรอครับ
ฝากขอ
ขอลายเซ็นใครพีคใช่ไหม
ดี
โอ๊ย แม่ชี้มาทางนี้ทำไมอะเป๊ก โอ้เป๊กเนี่ย
ขอลายเซ็นบอกว่าเป๊กบอกเพื่อนๆขอลายเซ็นพีคแต่ให้อย่าลืมจะถ่ายรูปคู่กับลิงมาให้ดูด้วย
แล้วช่วงหน้านะครับพลาดไม่ได้นะวันนี้นักร้องจะมาดูว่าเขาจะได้เพลงอะไร
ไม่มีปัญหา
มีปัญหาเลยเอานะฮะช่วงหน้าห้ามพลาดครับ